titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ การพูดคุยเกี่ยวกับงานมิลานแฟชั่นวีคของเซียวจ้านยังคงได้รับการกล่าวถึงอย่างไม่รู้จบ เพียงไม่กี่วันของสัปดาห์มิลานแฟชั่นวีค หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเซียวจ้านสูงเกือบถึง หนึ่งหมื่น ล้านครั้ง จำนวนการสนทนา สิบสอง ล้านครั้ง จำนวนการโพสต์ต้นฉบับเกือบ สี่แสน คน ได้มีปริมาณการอ่านหัวข้อเดียวสูงกว่า แปดจุดสี่ พันล้านครั้ง มีผู้คนมากกว่า สี่สิบเก้าจุดเก้าแปดห้า ล้านคน พูดคุยกันในหัวข้อเซียวจ้าน Super Topic ผู้ติดตามของเซียวจ้านเพิ่มขึ้นเป็น สองแสน คน แฟนๆติดตามซีรีส์และผลงานเก่าๆของเซียวจ้านทุกวัน มีผู้คนเล่นวิดีโอตัวละครที่เขาแสดงและออกอากาศอีกครั้ง ในรายการวีลิส เพดานรูปลักษณ์ที่มีประสิทธิภาพของเขากำลังได้รับความนิยม ความโด่งดังของเขาร้อนแรงมาก และเปล่งประกายอีกครั้ง ได้รับการค้นหาและพูดคุยกันอย่างล้นหลาม จากเครือข่ายทั้งหมด จากงานที่เขาปรากฏตัวเพียงครั้งเดียว ทั้งหมดนี้คือบทสรุปของเซียวจ้าน อี้กูเหยาสูงเป็นอันดับหนึ่งในยอดจองละครบันเทิงในประเทศ ที่จะออกอากาศ ทะเลในฝันเพิ่งปรากฏตัว และเข้าร่วมในเทศกาลภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์นานาชาติของฮ่องกง หรือฮ่องกง International Film and Television Exhibition ซึ่งได้รับใบอนุญาตการจัดจำหน่ายมาก่อนแล้ว และกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับเลือกให้อยู่ใน Recording New Extra Project ปักกิ่ง Key Topic Selection and Planning Film List ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประกาศโดยสำนักวิทยุและโทรทัศน์เทศบาลปักกิ่ง และได้รับเลือกให้เป็นโครงการวรรณกรรมและศิลปะหลักของปักกิ่ง Grand Audio Visual ในปี สองพันยี่สิบสาม และหัวข้อที่สร้างแรงบันดาลใจของละครเรื่องนี้ก็คือ ฉันชื่อเสี่ยวชุนเฉิง ลุกขึ้นได้ทุกที่ที่ฉันล้ม เสี่ยวชุนเฉิงนำพลังและความสดใสของฤดูใบไม้ผลิทั้งหมด ชีวิตของเขาช่างงดงาม และไม่เคยหยุดนิ่ง เขาคือคนดีที่สามารถเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณ แห่งกาลเวลาได้ดีที่สุด เซียวจ้านมีละครสามเรื่องที่จะออกอากาศ ของทีมงานที่ดีมากๆอีกด้วย ทีมงานดี พระเอกหล่อขั้นเทพ หลายคนเห็นได้ว่าสำนักงานใหญ่ของแบรนด์กุชชี่รักและให้คุณค่ากับเซียวจ้านเป็นพิเศษ ในฐานะโฆษกของแบรนด์ หลายคนจึงสงสัยว่าทำไมกุชชี่ถึงเลือกเซียวจ้าน และสื่อต่างประเทศก็ได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลายคนคิดว่าอาจเป็นเพราะความนิยมและรูปลักษณ์ของเซียวจ้าน ดังนั้นนักข่าวจึงได้สัมภาษณ์คุณมาโค บิสรี ซี อี โอ ของกุชชี่ ซึ่งเขาได้กล่าวว่าเซียวจ้านได้รับเลือกให้เป็นโฆษกของแบรนด์ เพราะเขามีจิตใจที่แข็งแกร่ง เขาประสบปัญหาความรุนแรงในโลกไซเบอร์ ในปี สองพันสิบเก้า และหายหน้าหายตาไปเกือบหนึ่งปี แม้ว่าชื่อเสียงในอาชีพการงานของเขาจะเสียหายอย่างมากในเวลานั้น แต่เขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อเผยแพร่พลังบวกให้กับทุกคน คุณมาโคบิสรี รู้สึกประทับใจในความมองโลกในแง่ดี ความอุตสาหะ และความมุ่งมั่นของเขา และในที่สุดก็ได้เชิญให้เขาเป็นโฆษกของแบรนด์ สรุปแล้วก็คือเป็นเพราะสำนักงานใหญ่ของกุชชี่ชื่นชมจิตใจที่แข็งแกร่งของเซียวจ้าน ความสามารถของเขาที่จะเติบโตท่ามกลางความทุกข์ยาก และความกล้าแกร่งของเขา ในความเป็นจริง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ ท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีใครที่ไม่อาจชื่นชมคนที่สร้างความสง่างาม ขึ้นใหม่จากซากปรักหักพังได้ ดังนั้นเพื่อแก้ไขในจุดหนึ่ง ที่ระบุว่าปี สองพันสิบเก้า ที่สื่อได้พูดถึงก็น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบ สำหรับเหตุการณ์ความคิดเห็นสาธารณะของเซียวจ้าน อันที่จริง เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเรามักจะเรียกว่าเหตุการณ์ สองสองเจ็ด และยังไม่ถึงสิ้นปีที่กิจกรรมต่างๆ ของ Tencent ออกมาเผยแพร่ได้อย่างเต็มที่ และจากงานมิลานแฟชั่นวีคจะเห็นได้ว่า ซี อี โอ นั้นมีความรักและผูกพันกับเซียวจ้านมากแค่ไหน ทั้งเสื้อผ้าและที่นั่งของเขาก็ไร้ที่ติ ในระหว่างการแสดง พวกเขาทั้งสองยังคงสื่อสารกันอย่างดี ตลอดกระบวนการของการรับชมการแสดง และสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ก็คือ เซียวจ้านอาจบอก ซี อี โอ ว่ารายการนี้ร้อนเกินไป และเซียวจ้านเองก็ร้อนแรงมาก เป็นความจริงที่ว่าตอนนี้ความนิยมของเซียวจ้านนั้นไม่มีขอบเขต ความบันเทิงในประเทศ และอิทธิพลในต่างประเทศของเขาก็สูงมาก แม้แต่ ซี อี โอ ของกุชชี่ก็สามารถอยู่ในอันดับต้นๆของรายการที่ได้รับความนิยมได้ เพราะเขานั่งกับเซียวจ้านเพื่อดูการแสดง ในระบบเศรษฐกิจความสนใจในปัจจุบันที่แข็งแกร่ง การประชาสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้น ล้ำค่าและทรงพลังมาก นอกจากนี้ยังเป็นความจริงที่ว่าเซียวจ้านดูหล่อมาก มีเสน่ห์เย้ายวนและเซ็กซี่มากๆอีกด้วย และการสวมใส่เสื้อผ้ากุชชี่ของเขานั้น เหมาะสมอย่างยิ่ง และเขาสามารถสวมใส่เสื้อผ้าที่แสดงออก ให้เห็นถึงความสง่างาม ดูแพง หรูหรา และมีความเซ็กซี่ของกุชชี่ได้ นอกจากนี้เซียวจ้านยังมีความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับความหมายแฝงของแบรนด์ และเห็นได้จากการสัมภาษณ์ว่าเขามีความจริงจัง และเป็นมืออาชีพมากๆอีกด้วย เขาได้กลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจจากแบรนด์อื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่ามูลค่าทางการค้าของเซียวจ้านนั้นยังไม่มีใครเทียบได้ในอุตสาหกรรมบันเทิงภายในประเทศในปัจจุบัน ดังนั้นต้องบอกว่า ซี อี โอ ของกุชชี่จะสามารถจดจำฮีโร่ได้ด้วยสายตาที่เฉียบแหลมของเขาเอง และได้ลงนามความร่วมมือกับเซียวจ้านเป็นครั้งแรก ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะทำกำไรได้อย่างมหาศาล ต้องบอกว่าร้านค้าอายุนับศตวรรษมีค่าความนิยมเป็นหลัก และเต็มไปด้วยปัญญาญาณหยั่งรู้โลกอย่างแท้จริง แต่จริงๆแล้วเซียวจ้านและกุชชี่ก็เป็นสองทางที่เชื่อมโยงกัน ในฐานะอดีตดีไซเนอร์ แน่นอนว่าเซียวจ้านจะเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับสไตล์ของตัวเองได้ดีที่สุด และเขาก็เลือกกุชชี่ด้วยเช่นเดียวกัน เห็นได้ชัดว่ากุชชี่ก็สังเกตเห็นคุณค่าของเขาในด้านนี้เช่นเดียวกัน เมื่อเขาเริ่มได้รับความนิยมในปี สองพันสิบเก้า สำนักงานใหญ่ของกุชชี่ได้เชิญเขามาที่มิลานแฟชั่นวีคเพื่อชมการแสดง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในเวลานั้นเขามีความกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความร่วมมือและอื่นๆสำหรับพวกเขา ได้ถูกวางแผนไว้ทั้งหมด ดังนั้นเขาจึงต้องรู้เกี่ยวกับการติดตามผลของเซียวจ้านในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาอีกด้วย นอกจากนี้พวกเขายังให้บริการเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวและเสื้อผ้าซูเปอร์ซีซั่นกับเซียวจ้านอีกด้วย หลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการให้เซียวจ้านเป็นโฆษกของแบรนด์ ซึ่งในครั้งหนึ่งศิลปินเกาหลียังได้รับการประกาศชื่อเป็นโฆษกระดับโลกโดยตรง แต่โฆษกของความบันเทิงภายในประเทศของเซียวจ้านไม่ได้เพิ่มชื่อเป็นโฆษกสากล และในวันเดียวกันสำนักงานใหญ่ของกุชชี่ก็ได้เห็นความคิดเห็นของสาธารณชนเหล่านี้ที่แพร่กระจายอยู่บนอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว และเขาก็ได้แก้ไขสำเนาที่เกี่ยวข้องในทันทีสำหรับเซียวจ้านใน เอ็กซ์ตร้าเน็ต เพื่อเป็นโฆษกระดับโลก ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าสำนักงานใหญ่ของกุชชี่ค่อนข้างมีความห่วงใยและปกป้องเซียวจ้านเสมอ การเป็นผู้บริหารของแบรนด์หรูหราไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนเย็นชา แต่เขายังได้ให้ความสนใจกับความคิดเห็นของสาธารณชนและปกป้องโฆษกที่เขาหวงแหนอีกด้วย ความร่วมมือที่แท้จริงขึ้นอยู่กับความนิยม และความนิยมเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับความร่วมมือของบิ๊กเนม คืออารมณ์และรูปแบบการสนทนาของศิลปิน เมื่อแกนหลักเข้ากันได้เท่านั้น จึงจะสามารถแสดงถึงจิตวิญญาณที่แบรนด์ต้องการได้อย่างถูกต้องและเร่งด่วน เราก็เห็นได้ชัดว่าเซียวจ้านสวมกุชชี่ทั้งหมด และตีความได้ดีมากๆในฐานะโฆษกของแบรนด์อีกด้วย เขากำลังใช้อิทธิพลของเขาเอง เพื่อเผยแพร่สิ่งที่แบรนด์ต้องการเผยแพร่ และหาการผสมผสานเข้ากับโทนของแบรนด์ เป็นพื้นฐานสำหรับการเป็นโฆษกของแบรนด์ เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง ก็คือเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งของแบรนด์ ที่สามารถเพิ่มจำนวนรายงานทางการเงินได้ ในสื่อโฆษกของแบรนด์ จะเน้นชื่อเสียงที่เขาได้รับ และเมื่อพูดถึงรายงานทางการเงินในการประชุม จะต้องเน้นจำนวนกำไร แบรนด์นี้ชื่นชมเซียวจ้านอย่างมาก ดังนั้น โดยธรรมชาติแล้วสำหรับความร่วมมือของแบรนด์ใหม่ๆ ที่อยู่ในมือของเขาจะมีอยู่ไม่น้อย และเซียวจ้านเองก็ยังเป็นคนที่ฉลาดมากๆอีกด้วย เขารู้วิธีที่จะไม่ทำร้ายผู้อื่น เมื่อต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก และหวงแหนเกียรติยศของตัวเขาเอง ดังนั้น แม้เวลาผ่านไปในปี สองพันยี่สิบ เขาก็ยังคงมีการรับรองเหลืออยู่ในมือของเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าจำไม่ผิด ในเวลานั้น เขาเหลืออยู่เพียง เจ็ด แบรนด์ แต่ยอดขายแต่ละแบรนด์ของเขานั้นทรงพลังมาก ว่ากันว่าเขาไม่ยอมรับการรับรองอื่นๆ เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครต้องมาเผชิญกับวิกฤตร่วมกับเขา โมเมนตัมที่ผ่านพ้นไปไม่ได้เริ่มต้นขึ้น จนกระทั่งการกลับมาอย่างเป็นทางการ นี่คือความมั่นใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในการกลับมาหลังจากพายุระเบิด และเซียวจ้านเองก็เป็นคนที่เงียบขรึมอยู่เสมอ เขามีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีความมุ่งมั่น ในอนาคต เขาจะก้าวต่อไปอย่างแข็งแกร่ง เพื่อก้าวไปสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้น และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ